ค่ะมึงเนี่ย พุ่นลงไปพุ่นแมนเหมือดส่วนนี่มันขึ้นก้อนซื่อๆ มีแต่นอใหญ่ๆค่ะ ส่วนนี้ขึ้นก้อนซื่อๆนี่โอ้ย คุณนายเอ้ยส่วนนี้ไหม คอยลงมาหักทั้งปีกัน งามเลย คุณนะ งาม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  เปิดพี่น้องค่ะเบิ่งเนี่ย งามเลย สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะเบิ้งเนี่ย มานป้าผักบุ้งป้านี่เข้าเจ้าเอารถเกตมาเกตมุนเอเล่อยู่พี่น้องน้อยใหญ่ๆงามๆเนี่ย เข้าเจ้ามาเกตทิมข้างทางเหมือดเอ้ยข้างน้ำข้างหัวเหมือด มากับคุณนายคือเก่าค่ะ เจอกับยายตาพาเลาะ Channel นะคะเนาะเก็บผักบุ้งฝรั่งจ้า อุ้ยงามๆพี่น้องค่ะ มึงในหอยเข้าเจ้าเกตทิมพุ่นเป็นสายเป็นสายไปพุ่น มา หักกันเลยจ้า เข้าเจ้าบ่ได้แพงเด้อค่ะเด้อ มีแต่ขันขึ้นหลายเข้าเจ้าเอารถ รถมาเกตทิมรถนี่ อืมงามเลยนี่ งามงามเธอมีแต่นอใหญ่ๆอุ้ยทางไหนของก็ขึ้นเธอเอ้ยป้านี่ อืม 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 เอ้ยสะอ่อนไหลมีแต่นอ งามๆมาเนี่ย อีกป้าหนึ่งมัน มันขึ้นก้อนมันก็เท่าค่ะ จักว่าเสียงหักหรือจักว่าเสียง เหยียบ งา ต้นเก่า นี่ค่ะสะอ่อน งามหลายมีแต่นอใหญ่ๆ เพิ่นของก็เหยียบไปดินี่ อืม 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 เพิ่งเหยียบไปหมาดๆเลย <laughs> คักขนาดมิตรนองามงาม ฮะ อื้อย่างลงไปหันทางหลายเธอ ข่อยบ่กินผักซีล้อมข่อยเหม็น <laughs> พูดน่ะ อื้อพี่น้องค่ะ สะอ่อนเลย นอใหญ่ๆ ใหญ่ๆงามงาม กินผักบุ้งแม่นปะ โอ้ <laughs> กินผักบุ้งแม่นบ่ปะนะ บุ้ยหอยเขาเจ้ามาเหยียบเป็นลาวเป็นลาวไปพี่น้องพุ่นสุดลูกหูลูกตาเด้อค่ะเด้อพุ่นน่ะ พุ่นน่ะแม่นเมื่อทางพุ่นก็เลยตื้อฟื้ออยู่ กำลังงามเดี๋ยวเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหักเอามองนี่ก็อ่อนๆนี่ หักเอาอ่อนๆนี้ก่อนจ้ะ ข่อยพายกระตาใส่ศอกเลยบ่เนี่ยข่อยยันมึงเนี่ยพี่น้องค่ะหักข้าวเดียว พายกระตาใส่ศอกเลยข่อยยันข่อยทิ่มตาอีกคานยางมาหาตัว มึงแน่ มึงแน่มึงแน่นอไหม ปานนอไม้ จังไหนยังเอารถมาเหยียบของข่อยคุณแล้ว ที่แท้เจ้าของสวนเพิ่นเหยียบ พ่อใหญ่เราเหยียบ ปีกายนี่ก็ อืม นอไหม ฮะ กล้องบ่เปิดหักปวดปวดปานนั้นติ พุ่นพุ่นกำลังขึ้นค่ะพี่น้องค่ะกำลังขึ้นงามเลย แม่นหมดพุ่นพุ่น ลงไปพุ่นแม่นป้าเข่าเรา ป๊าดพี่น้องข่อยอยากให้มื้อเจ้าเห็นลำนี่ มึงเนี่ย สิซ้ำแขน วาน ซ้ำแขนยายตาโลด กรอบกรอบเลยจ้ะ เอามีอย่างคือเป็นกำแพงโอ้ยนอหัก อืม ลอยคอยอันนี่เลยตะโต พาไปเบิ่งทางพุ่นเดี๋ยวสิให้เบิ่งทางพุ่นค่ะ หมุนเอเล่เลย ทางพุ่น พุ่นแม่นหมดค่ะ โอ้ยอันนี้มันอวบ อวบคักอวบคัก พุ่นพุ่นเดี๋ยวสิให้ไปเบิ่งทางพุ่นค่ะ มีแต่หน่อใหญ่ๆป๊าดทางนี้ไหม นี่นี่ นี่ความงาม อ่ะ ตำยงตำแยเขาก็บ่สะออนแล้วเด้ค่อยงามผักบุ้ง นี่ค่ะ งามเลย ตัวสะอ่อน โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวเราสิพายางบ้าง ค่ะมึงเนี่ย พุ่นลงไปพุ่นแมนเหมือดส่วนนี่มันขึ้นก้อนซื่อๆ มีแต่นอใหญ่ๆค่ะ ส่วนนี้ขึ้นก้อนซื่อๆนี่โอ้ย คุณนายเอ้ยส่วนนี้ไหม ค่อยลงมาหักทั้งพี่กัน งามเลย คุณนะ งาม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  เปิดพี่น้องค่ะเบิ่งเนี่ย งามเลยค่ะ โอ้ โอ้ยหมักตำแยหลายบูเข้าไปบ่ได้ค่ะ พาสมความงามซื่อๆดอกพี่น้องค่ะเบิ่งเนี่ยตำแยหลายตำแยหลาย ตำแยหลายเข้าไปทางใน เฮ้ยคอยสิได้หอบผักบุ้งอีกแล้ว คอยวางกระต้าไว้พุ่น นอ ปีที่แล้วมีแต่คุณนายพาเก็บเด้ข่อยค่ะ ขันบ่ไปป้า ไก่กับอันบักหลากับอัน พ่อใหญ่กะ เห็นคุณนายพาเก็บปีที่แล้ว โอ้ย ทางในมีแต่น้อยใหญ่ๆบูเข้าไปบ่ได้กะ ต้นเก่ามันหนานี่ต้นเก่าหนาโพด บูยากบูยาก หักข้าวเดียว ได้หลายแล้วจะเอาไปลวกไว้ค่ะกินตอนมันบ่มีเนาะ คันเท่ามาแล้วกินยากกินบ่ได้ค่ะ อืม นอ นอเพลอเพเตอ อัน ต้นเก่ามันต้นเก่ามันบ่ล่มเนาะมันก็เลยเข้ายาก
ลวกพริกไว้กินยามหนาวเอา
แม่นลวกไว้แต่แกงส้ม
เดี๋ยวมันสิแก่
ผักกูดก็มี ผักกูดก็มีแล้ว ผักบุ้งยังบ่ได้คาตักตะป่า มันสิเท่าป่าหมดแล้วนี่ ดีนะป่านี่มันยังทันได้ มันทันได้แก่ ใบบ่คันได้หลายซุ้มนอกัน
ง่ายหลายอืม นี่แต่แนวอยากหากินจักสิหาทางใดแน่
ไปแบกทางล่างขึ้นมาบ้านเนี่ย <laughs> มึงเนี่ยพี่น้องค่ะมันบูเข้ายากค่ะเบิ่งคุณนายถ้าคุณนายบูบ้านนี่
ต้นใหญ่คักนะ
ต้นใหญ่มาต้นมันป้านี่ต้นใหญ่คักท่วมหัวเนาะ
เออ
คุณนะ ท่วมหัวท่วมเก้าค่ะลำใหญ่คัก
ใหญ่คักเนี่ย
ลำบักใหญ่ป่านี่ หาวลำมันอ่อนค่ะ
บ่บ่ได้ผักงาม
มันต้นใหญ่บัดนี้มันล่ะ ต้นใหญ่ก็บ่ล้มบัดนี้คันเพิ่นบ่เอารถมาน่ะ คันเพิ่นบ่เอารถมาอั่นอิหยังก็ละมาเกตออก บ่เป็นตะปลูกเด้อค่ะเด้ออย่าอยากได้เด้อพี่น้องค่ะ มันมันขาบ่ตาย ฆ่าไม่ตายนะคะ ขนาดรถเกตมา มาเกตมาไถอยู่ยังบ่ ยังบ่ตายอยู่พี่น้องค่ะ อืมอืม อืมข้างในกำลังขึ้นหลาย อุ้ยเดี๋ยว ฝนก็ตกอีกแล้วพี่น้องค่ะว่ามันจะได้แลนป่ากันละติเฮา ฮะ เก็บรถดิ เก็บรถเก็บรถพะนะ หัวว่าเป็นบวกย่านอย่างละติ
เอ้ามันบ่เปื่อยดอกไอ้ตกกระตกรถล่ะ
บูมาสะอ่อนมันน้อยใหญ่ข้างล่างนี่ สะออนมันหน่อใหญ่
เป้าเขามาหายใจแล้วพี่เจ้า เก็บผักบ้งหมด
เก็บผักบุ้งยังมีผู้บ่าวมาให้อยู่ที่ฝนตกก็เลย
แม่นมาทิ้งจอกเพิ่นละ
อุ้ยอย่าว่าเลย <laughs> คนเลยสิหงายหลังเมื่อนั้น อืม ไง บุ๋ยคนละส่วนกับคุณนาย ขันทาให้ฝนเศร้าก็บ่ได้ไปไสพี่น้องค่ะ มันประเทศผีบ้าโอ้ยเดี๋ยวค่อยหอบผักเบิ่งฝุ่นงุบงับงุบงับอยู่ <laughs> ต้นมันบ่น่ะต้นมันบ่ล่มเนาะเธอนะ
เออผักบ้งบ่อึดบ่อยาก เออ
ว่าเป็นตะปุกค่ะว่าแล้วก็ว่าเป็นตะปุกพี่น้องค่ะ
เดี๋ยว เห็นผักงามกับบุใส่บุใส่คือเดียวกับสมัยยังสาวเห็นผู้บ่าวโล
คุณแล้ว
แล้วเจ้า
เว้าเลียง สมัยยังสาวเห็นผู้บ่าวรอ
ไปแล้วเจ้า
ทำท่าถือคู่ไปตักน้ำตีบัดนี้
อ่านกินไว้ก่อนแล้ว
<laughs> ไปเลี้ยงควายเลี้ยงวัวทำท่าถือขู่ไปตักน้ำ คอยไปตักน้ำดอกวะติเห็นผู้บ่าว นี่พี่น้องค่ะ เว้าหลายยายห้างคอยเปียก
อยากข่อยกับยายเลย
คอยห้างสะอ่อนผักบุ้งงาม เพิ่งแน่กระต้าคอยใส่บุคอยเอากล่องไว้ดิกัน อย่าลืมเด้อ บอกคอยเด้อ พี่ฝนเลย พี่เจนจ้า บอกน้องเด้ออย่าให้น้องลืม
ข่อยวันนี้อยู่ในดงทีละคนรถมาดีนะ
ผักบุ้งกับพระคันที่เป็นใบขอมหัวได้
แม่เป็นแม่ โอ้โหว่าดิ เขาได้กินหลอกของทุกยาย
ได้กินได้กินนี่มันซุ้มมันขึ้นน้อน้อยกำลังขึ้นก็มี
ข้างในมันยังบ่ทันขึ้นซ้ำก่อข้างใน
บ่กอดสักหนึ่งตอนนี้ขึ้นอยู่
เด้อเด้อผู้ใดก็ได้เด้อ
โอ้ย ผู้ใดบ่มีผักผักบุ้งเก็บมาเด้อจ้ามาเด้อ พูดนะพูดนะแม่นหมดค่ะ มีแต่หน่อสวยสวย เอาก้าวขาบ่บิดอันต้นผักบุ้ง ต้นเก้า พี่น้องค่ะ ขาเหียนๆก้าวขาบ่บิด ฝนก็ตกหำหัว เอาอย่าเหียไหมล่ะเนาะกอดเอาอยู่ยังเหียอยู่ โอ้ยพี่ซุปนี่เดี๋ยวกองไว้อีกเกินพี่น้องค่ะ บูเราเบื้องบูแห้งงามนี่มันขึ้นไหมนี่ อีหยังก็ มีดข่อยเฮีย นี่พี่น้องค่ะ ยังบุเข้ามาข้างนอกใหญ่พี่น้องค่ะ คุณนายว่าเจ้ากระบุคักเนาะยายห้วย คุณน่ะนอไหม ล้ำไหมปสิวานอ เนี่ย กำกะสิบ่หุ่ม อืม อืมคุณน่ะ คักเลย อืม ไปทางนี้ก่อน ไปข้างนี้ก่อน ขอโทษด้วยค่ะเด้อใช่งงแงก็เลยฝนตก ฝนตกฝนตกมีแต่ลำยังไงสะอ่อน มึงไงมึงลำ เอ้ยมึงสองลำนี่เอาวางกันมาเนี่ย บูเสียงบูป้าค่ะแม่น้อง อืม ค่ะแม่น้องไม่นี่อืม มึงเนี่ยมึงเนี่ยนอนน้อยๆอ่อนๆ อืม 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 ผู้หนึ่งหักอยู่ทางนี้ไม่อย่างคือได้ยินเสียงอยู่พุ่นคือมาฮอดพี่ไว้แท้กำลังสิว่า ขวกขวกมาคุณนาย ตรงนี้ค่ะ บูไว้บูไว้ ซุปมันขึ้นเก้าจังสิได้บ่เก็บง่ายจังสิได้เข้าง่าย
แม่นข้างในมันทันได้ออกดอก
บ่นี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 ่ข้างในนี่ก่อจังนึงท่านได้ขึ้นนอเลยค่ะ ยังไม่ขึ้นหนอนะคะ อืมนี่ อืม พี่น้องค่ะปุ่นกล่องไว้อีกอันหนึ่งคอยออกไปหากระตากัน เดี๋ยว ไม่ เบิ่งนะเบิ่งนะหอมบู เบิ่งเบิ่งหอมบูออก ย้ำบูเขาจะมาบ่เบิ่งทางบ่เบิ่งหยัง ผัดอันบัดสิบูออกเขาจะออกป้องใดบ้านี่ เดี๋ยวค่อยเอาหอบอีกเกินพี่น้องค่ะ เต็มกำมือ อันเอาสองลำบ่ได้เอาแต่ละลำ หักพร้อมกันไม่ได้จ้ะ เอาทีละลำมันลำใหญ่เหลือเกิน โอ้ย ไปมันถือลำอ่อน ตาฟาง นึกว่าถือลำอ่อน เห็นลำใหญ่ๆตาฟางเฮ้ยพี่น้องค่ะซ้อน ที่มัน หอบได้แล้วค่ะมึงนะ มีแต่ลำ มีแต่ยอดอ่อนๆสวยๆหาป้องออกปะเนี่ยหาป้องออก หมุนออกหมุนออก หมุนออกค่ะสิพากลับแล้วค่ะ เห็นกระต่ายแล้วค่ะเปียกมอดยอดเป็นหมาตกน้ำค่ะเอาใส่กระต่ายกันพี่น้องค่ะ พี่น้องค่ะใส่กระต่ายแล้วเต็มตาอีกแล้วค่ะเต็มตาน้อยคอยรักเลย ได้เก็บอีกโดนค่ะเบิ้ง ปลาบักใหญ่คือจังพาเบิ้งเนาะค่ะเนาะได้เก็บอีกโดนจ้า ไปค่ะพี่น้องค่ะกลับบ้านจ้า เอากระต้าค่อยคือเซฟกลับบ้าน กระต้าคือสิบ่ไปน้ำคน ห้อยห้อยห้อยกระต้าคือสิบ่ไปน้ำคน มันค่ะ เต็มกระตา น้อยคอยรักนะคะ ไพเซจ้ะ บ่คันได้ได้เก็บใส่ช่องแข็งเด้อค่ะ บ่คันได้ได้ใช้ใส่ช่องฟิตจักถุงอยู่ เพราะว่างวดก้อนก็ไปให้อะนะ หมูอาพาค่ะ ไปพี่น้องค่ะ กลับบ้านจ้าโชคดีมีเงินใส่รวยๆสุขคนเด้อค่ะเด้อเปียกมอดยอดเป็นลูกหมาตกน้ำ